นี่คือคำเตือนถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
ปั๊ม
หน้าปั๊ม
ไหนละแก้ถึงไหนละ
เขาตรงยาวไปเลย
อุโมงค์ยังอุโมงค์ยัง
ดีๆนะ เอาศพไปทิ้งดีๆนะ ที่ดีๆอ่ะ
ได้ครับได้
เลยตอเบอรี่แล้วเราเลยตอเบอรี่แล้วเลยตอเบอรี่แล้วเลยตอเบอรี่แล้ว
อังกูอยู่ตอเบอรี่
อุโมงค์อุโมงค์ไปแล้วพี่เลยไปแล้ว
แอปเปิลเหรอ
แอปเปิลหรือเปล่า
แอปเปิลไอ้เหี้ยลืมพูด
กูอยู่สตรอเบอรี่กันเนี่ย
ไม่แต่กูพูดอุโมงค์นะแต่กูพูดอุโมงค์นะ
มารอ
อุโมงค์ไปแล้วนะ
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เดี๋ยวเว้ย
เอาไว้บูมหน่อยไหมจะถึงแล้วนะ
อะไรมั่ง
พี่มองพี่มองพี่มอง
พี่มองพี่
โอ้
ตรงรีบไปเฮีย
อะไร
สู้ครับ
เหมือนพวกรีบอ่ะ
ฟังเขาเคลื่อนไปแล้วเขาเคลื่อนไปแล้ว
เขามาแล้วไง
จ้องจ้องจ้องตากันแล้วบอกกูหน่อยจ้องตากันแล้วบอกกูหน่อย
เนี่ยเลี้ยวแล้วเลี้ยว
แล้วชนแล้วจะชนแล้ว
จอดรอนะเขาจอดรอ
เอามาแล้ว
ไอ้บอลเลอร์แดงนะ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เล็งบอลเลอร์นะเคป่ะพี่เล็งบอลเลอร์นะ
ขอเสียงลั่นๆน้องเป็นเสียงมา ป่า รอหอเลยน้อง
EMP อ่ะเดี๋ยวแก้นวางลูกหนึ่งพี่วางลูกหนึ่งนะแค่นี้นะ
แก้นเขาจอดอยู่นะแก้นเขาจอดนิ่งอยู่นะแก้น
สอง
กูได้นะ
คุณคิงอยู่คุณคิงอยู่หลังพาวนะ
ใช่ปะเนี่ยรถโล
แก้นวางแล้วนะแก้นวางแล้วนะแก้นวางแล้วนะ ไม่โดนใครเลย
โดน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 
เลอแดงบอลเลอแดงกูพาเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
นั่นน่ะมึงเซตดิเซตดิเซตดิ
พี
บอลเลอร์จะพังอยู่กลางไฟบอลเลอร์อยู่กลางไฟ
พังแล้วเบลเลอร์จะพังแล้วเบลเลอร์จะพังแล้ว
เขาลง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 แล้วนะคนนึงเขาลง
ลงดิลงดิมึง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 ลงดิลงดิลงกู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 ดูรถกูดูรถ
ไฟมันจะวางหลังไฟมันวางหลังไฟ
มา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 สวยสวยสวยเอาศพเอาศพออกเอาศพออก
ไปอ่ะลุมเยอะเกินไม้ไปหน้าไฟหน่อยไม้ไปหน้าไฟหน่อย
เพื่อนนี้ช่วยเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนนี้
เตอร์เพื่อน
โอ้กูแตก
เห็นเปล่า
ดึงดิ
มาเล่นด้วยกัน
เพื่อนเยอะๆเฮกเตอร์รักเพื่อนเยอะๆดูเพื่อนด้วยเอาศพออกเอาศพออกเฮกเตอร์เอาศพออก
ช่วยขวาหน่อยไปช่วยขวาหน่อยไปช่วยขวาหน่อย
เอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาศพมันไป เอาหน่อยเว้ย
เออ
เฮ้ยรีเพื่อนเพิ่มรีเพื่อนเพิ่ม
เอาศพออกดิเอาศพออกดิ
มึงช่วยหน่อย ช่วยช่วยหน่อยช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วย
มึงดึงศพมามึงดึงศพมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยช่วยหน่อย ช่วยช่วยหน่อยช่วยช่วยช่วยหน่อย
เล่นมีดดิดงเนี้ยเล่นมีดดิ
ช่วยช่วยหน่อย
เอามีดดิ
ช่วยหน่อย มันไม่กดเลย ช่วยหน่อยช่วยมึงคือละช่วยช่วยมึงช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยทางต่างระดับทางต่างระดับ
มาดิจับไว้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 
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนตายอยู่กลางไฟมึงไปเติมเพื่อนดิมึงไปเติมเพื่อนดิมึงไปเติมเพื่อนดิ
ตาย
เอาเพื่อนหน่อย
ชุบกูชุบกูชุบมากันก่อน
ตาย
กดกาก
จับไว้จับไว้จับไว้
กลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลาง
เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมา ใช้เล่นไป
ตายตาย
เอ้ยเอาแทนดิเขาให้แทนไปอ่ะเห็นปะ เอ้ยเขาให้แทนไป
อะไรฝากอะไรไม่ให้หรอกอะไร
ปล่อยแล้วเล่นกลางไฟ
เลยฝากอะไร
ไอ้เหี้ย
กูไม่รับฝากจากกากเลยเหี้ย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อน
แทนตายชุบไปแทนยังชุบไปแทนยัง
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว ชุบไปแทนแล้วชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เอาไปเอาไปเอา
เอ้ยเขาไล่เพื่อนตรงนู้นอ่ะเห็นปะเอ้ยใครมาชุบข้างกูเนี่ยเอ้ย
มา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 
เล่นได้แล้วพี่เล่นได้แล้ว
จับไว้จับไว้
จะตายแล้วพี่จะตาย
มัน
เดี๋ยวมึงไปไหนไปคุยอะไร
อยู่ใส่เฮ้ย
ใส่เฮ้ยไปไหน
ยังกากเลยตกใจ EP กูดิกูตกใจ EP กูดิ
ไม่เสียงหน้าเขานะที่หลังทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ตาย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 
ไอ้นี่เกิดแล้วไอ้นี่เกิดไอ้นี่เกิดไอ้นี่เกิด เกิดมาทำพี่อะไรเกิดมาก็ฟรีเกิดมาก็ฟรี
ไม้ไปเอาศพไปเอาศพ
ตายตาย
ตาย ไปเอาศพไปเอาศพไปเอาศพครับไปเอาศพ
นะตกใจ MP ก็ดีกูก็ตกใจยังไม่โดนใครสักคนเลย
โดนคนหนึ่งโดนคนหนึ่งมึงอย่าเพิ่งบิดมันโดนคน
กูดันเบลเลอร์ไปกูดันเบลเลอร์ไปถึงโดนไอ้เหี้ยไม่งั้นไม่โดนนะ กูเห็นเซนเซอร์แหละกูลอยข้ามมาฝั่งนี้เลยไหมไอ้เหี้ย
เขาอยู่ตรงพื้น
แถวที่ขุด เอาศพไหม
เหลือปะในไฟเหลือปะ
ไม่เหลือเลยเขา
เดี๋ยวกูไปเอาศพที่พวกเพื่อนเอาไปทิ้งก็ได้
แต่
นะพี่บู
ตรงโลดิลูก้า
ขุดแร่ริมเลย
แร่ดาวตกอ่ะเนี่ยก็อยู่ริมเล
มีกี่ศพมีกี่ศพไอ้แร่ริมเลนอ่ะ
ได้ละ
มีใครเอาไปทิ้งไหน
ไอ้พวกศพที่มันทิ้งๆนั่นน่ะเอาไปห่อแล้ว
พี่ให้ผมจกเลยไหม
เลยจก
มีออนรอดนะมีออนเขาอ่ะ
มันรอดไปสองคนมันรอดไปสองคน
ลูก้า
มันรอดไปสองคนมันรอดไปสองคน
มีใครมือเปล่าปะในวอล
ศพเคลียร์แล้วศพเคลียร์แล้ว
กูมือเปล่า
พี่
ห่อหอมกันเดี๋ยวมึงห่อ
ห่อกี่โมงห่อกี่โมง
53
อย่าเพิ่ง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 
ห่อเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวกูขับไปเดี๋ยวกูขับไป recheck อีกแก๊งหนึ่งให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห่อ
มึงกระจงกระจายกันไปก่อนเดี๋ยวขับไปเช็คให้
ผมได้ป่ะผมหมดแล้วอ่ะ
มีศพเหลือป่ะมีศพเหลือป่ะ
ที่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มีใครผมอยู่
ศพเหลือปะไรก้า
มาศพที่ป้าลูก้า
มารถนีออนสีขาวเนี่ย
ห่อกี่โมงห่อกี่โมง
เห็นแล้วพี่ลูก้าเห็นแล้ว
ไอ้เรื่องห่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รอฟังคำสั่ง
ตอนเนี้ยหาซ่อมลงซ่อมรถเติมน้ำมันอะไรแล้วไปกระจายรอเลย
กี่โมงห่อกี่โมงอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห่อเวลายังไม่มี
เอาเทสแลกไปเติมน้ำมันนะ
ลงโฟกไงถ้าแหลกเติมน้ำมันให้ดูหน่อยลุง
ห่อนะยังไม่มีเวลาห่อนะ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ